ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีจะเล่าให้ทุกฟังเกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยคำที่เข้าใจง่ายที่สุดนี่คือวิธีที่เรานำเสนอให้กับผู้ชั่วโมงสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องดูหนังไม่ต้องพูดอะไรมากมาเริ่มรีวิวหนังกันเลยวันนี้จะมารีวิวหนังอเมริกันหนังเริ่มต้นหลังจากสามีของแอนนาเสียชีวิตแอนนาเชื่อว่าสามีของเธอชอนกลับชาติมาเกิดเป็นเด็กชายวัยสิบขวบชอนกลับมาเพื่อรักแอนนาต่อไปแอนนาเป็นหญิงวัยกลางคนแล้วแต่เธอก็ยังดูมีเสน่ห์เหลือเกินสามรอบเต็มแอนนาเมื่อสิบปีก่อนต้องเป็นผู้หญิงที่งดงามไม่เพียงแค่สวยอย่างเดียวครอบครัวของแอนนาก็รวยมากเช่นกันฤดูหนาวเมื่อสิบปีก่อนสามีไปวิ่งในวันนั้นจู่ๆชอนก็หัวใจวายล้มลงตรงนั้นการจากไปอย่างกระทันหันของชอนทำให้แอนนาเสียใจมากผ่านมาสิบปีแล้วใช้เวลานานกว่าที่แอนนาจะ move on ได้วันนั้นแอนนาไปที่หลุมศพสามีของเธอเธออยากจะบอกลาชอนเพราะแอนนาเป็นคนตัดสินใจเธอจะแต่งงานกับโยเซฟที่อยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลาวันนี้วันมั่นแอนนากับโจเซฟจัดงานเลี้ยงเล็กๆชวนเพื่อนและญาติญาติทุกคนยกแก้วขอแสดงความยินดีสำหรับความสุขแอนนาและโจเซฟแอนนาไปฉลองกับเพื่อนของเธอแทนในบรรดาเพื่อนที่ได้รับเชิญคือคลาร่าคลาร่าเพิ่งมาถึงและบอกว่าเธอมีเหตุผลที่จะยุ่งและจากไปจากนั้นคลาร่าก็ซื้อของขวัญอีกชิ้นให้แอนนาวันนั้นเป็นวันเกิดแม่ของแอนนาทางครอบครัวรวมตัวกันเป็นจำนวนมากแอนนาเอาเค้กวันเกิดมาวางบนโต๊ะต่อหน้าแม่แม่ของแอนนาแก่แล้วเป่าเทียนสองสามครั้งก็เป่าเทียนไม่หมดแอนนากับพี่สาวยืนทั้งสองข้างเมื่อไฟในห้องถูกเปิดขึ้นจู่ๆก็มีเด็กชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเด็กชายต้องการคุยกับแอนเป็นการส่วนตัวแอนนาไปห้องอื่นกับเด็กชายอย่างมีความสุขสิ่งแรกที่เด็กชายพูดคือคุณคือภรรยาของผมแอนนาพูดติดตลกว่าเราแต่งงานกันตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยเด็กชายตอบใช่เราแต่งงานกันแล้วดูสายตาที่แน่ๆของเด็กชายสิสามารถเห็นการเติบโตผ่านสายตาแอนนาตอบอย่างจริงจังฉันกำลังจะแต่งงานกับโจเซฟถ้าคุณอายุมากกว่าสิบปีก็ค่อยพูดอย่างนั้นนะเด็กชายพูดทันทีว่าผมชอบสารยชอนเพิ่งได้ยินชื่อชอนแอนนาเหมือนถูกฟ้าผ่ารอยยิ้มยังจางหายแล้ววิ่งไล่เด็กชายออกจากห้องอย่างโกรธเคืองแต่เด็กชายก็ยังยืนยันว่าเขาคือชอนแอนนาโกรธไล่ไล่ออกจากลิฟต์ส่งเด็กให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้พาเขากลับบ้านเมื่อกลับถึงบ้านแอนนาบอกพี่สาวของเธอเด็กพวกนั้นก็แค่พูดวันรุ่งขึ้นแอนนาก็ไปทำงานตามปกติขณะที่เธอกำลังรอโจเซฟเธอได้รับจดหมายจดหมายระบุว่าแอนนาอยากแต่งงานกับโจเซฟนับตั้งแต่นั้นมาเด็กชายไม่ได้แค่เขียนจดหมายแต่ก็ไปที่ตึกที่แอนนาอาศัยอยู่คืนนั้นแอนนากับโจเซฟกำลังดูหนังกันจู่ๆเด็กชายก็ปรากฏตัวขึ้นที่ชั้นล่างและโทรหาแอนนาแต่คนที่รับสายคือโจเซฟโจเซฟตัดสินใจลงไปหาเด็กชายและส่งเด็กชายกลับบ้านแล้วโยเซฟก็คุยกับพ่อของเด็กชายเพื่อบอกให้เขาดูแลเด็กชายให้ดีพ่อของเขาก็ยังบอกอีกว่าโจเซฟเพิ่งทราบเรื่องเด็กชายเมื่อก่อนเป็นเด็กดีมากเมื่ออาทิตย์ก่อนจู่ๆเด็กชายก็บอกพ่อแม่เด็กชายไม่ใช่ลูกของพวกเขาเขาแต่งงานแล้วตอนนั้นพ่อแม่ยังคิดว่าลูกป่วยหนักพ่อของเด็กชายก็พูดอีกว่าจากนี้ไปจะไม่ปล่อยให้เขากวนใจแอนนาอีกแล้วพ่อของเด็กชายก็ขอโทษแอนนา แต่เด็กชายกลับยืนกรานที่จะปฏิเสธ ทุกคนโกรธเขา แต่ไม่มีใครกล้าดูเด็กชายแอนนากับโจเซฟไปดูหนังด้วยกัน แต่เมื่อแอนนาหันหลังออกไป เด็กชายก็อึ้งทันที ภาพนี้ทำให้แอนนาคิดถึงของชอน ใจของแอนนาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอยังคงไปดูหนังกับโจเซฟ แต่ดูไม่ได้เลยจริงๆแอนนาหมกมุ่นอยู่กับเด็กที่อ้างตัวว่าเป็นชอน เธอยังคงหลอกหลอนดวงตาของเด็กชาย วันรุ่งขึ้น เด็กชายยังคงโทรหาแอนนา แต่ไม่มีใครรับสาย เด็กชายส่งข้อความบอกรอแอนนาที่สวนสาธารณะ ทันใดนั้นแม่ของแอนนาก็เข้ามาในห้องและได้ยินเสียงข้อความเสียง เมื่อแม่กับแอนนาออกไปกินข้าวที่ร้านอาหาร แม่ของเธอเล่าเรื่องข้อความเสียงให้เธอฟัง เด็กชายนัดพบเธอที่สวนสาธารณะ สวนสาธารณะนั้นก็เป็นที่ที่ชอนเสียชีวิตด้วย พอแอนนาได้ยินแล้วรีบวิ่งไปที่สวนสาธารณะ ในความชุลมุนของผู้คนที่ผ่านไปมา เธอรีบวิ่งไป แค่อยากจะได้ไปสวนสาธารณะเร็วๆ ในที่สุดแอนนาก็มาถึง เธอใส่สูทสีดำ ใส่ถุงเท้าสีพื้น รองเท้าส้นสูงสีดำ ภายใต้อากาศหนาวเหน็บ เธอยืนอยู่ที่นั่นเพื่อมองหาชอน นึกถึงความทรงจำระหว่างทั้งสองคน เหมือนได้เจอคนรัก เธอไปที่ที่ชอนเคยล้มมาก่อน เมื่อเห็นเด็กชายยืนอยู่ตรงนั้น เด็กชายยังยืนกรานว่าเป็นสามีของแอนนา ถ้าแอนนาไม่เชื่อ แอนนาไปถามพี่เขยของเธอได้ คืนนั้นกลับบ้าน โจเซฟอยากอยู่ใกล้แอนนา แต่แอนนาพยายามปฏิเสธเขา ในใจเธอยังคิดถึงแต่ชอน โจเซฟต้องปิดไฟแล้วเข้านอน วันต่อมาแอนนาไปถามพี่เขยของเธอ เด็กชายและแม่ไปบ้านแอนนา ต่อหน้าทุกคน เด็กชายไม่รู้สึกประหม่าในทางกลับกัน เหมือนกลับบ้านที่คุ้นเคย เรียกชื่อญาติแต่ละคน ชอบบ้านนี้มาก จากนั้นพี่เขยของแอนนาเดินเข้ามาถามถึงเด็กชาย ทุกคำถามตอบชัดเจน แม้จะเคยเล่าเรื่องมาก่อน ชอนและแอนนาสร้างความรักบนโซฟาได้อย่างไร มอ เวลานี้ในใจของแอนนา ความทรงจำดีๆของเธอและชอนกลับมาท่วมท้นอีกครั้ง เธอตระหนักดีว่าเด็กชายคือการกลับชาติมาเกิดของสามีเธอ แอนนาก็เปี่ยมไปด้วยความหวัง หลังจากที่แอนนาคุยกับแม่ของเด็กชาย ก็ตกลงกัน จะให้เด็กชายอยู่บ้านแอนนา ตอนเย็นที่แอนนาอาบน้ำให้เด็กชาย ทั้งสองคนถอดเสื้อผ้านั่งอาบน้ำด้วยกัน แต่ความทรงจำของแอนนา เป็นช่วงเวลาแห่งความรักอันเร่าร้อนกับสามีของเธอในห้องน้ำ ตอนนี้โจเซฟยืนรออยู่ข้างนอก ตอนเย็นหลังจากที่แอนนาพาเด็กชายเข้านอน ตั้งแต่นั้นมาแอนนาก็อยู่เคียงข้างเขาเสมอเพื่อดูแลเด็กชาย นั่งเกวียนชมถนนกัน วันเวลาช่างผ่านไปไวเหลือเกิน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะ